โต๋เผยนาทีหามพี่วิส่งรพ.ก่อนจากไป ครั้งแรกที่เจอต่อหน้าตัวเอง สืบเนื่องจากกรณีที่พี่วิ ผู้จัดการส่วนตัวของโต๋ ศักดิ์สิทธิ์ เสียชีวิตลงท่ามกลางความเสียใจของวงการบันเทิง ด้านหนุ่มโต๋ก็ได้เขียนความในใจถึงพี่วิครั้งสุดท้าย ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดโต๋ได้โพสต์ถึงพี่วิอีกครั้ง ระบุว่าเรื่องของพี่วิ ภาคต่อ 2 เมื่อวันที่ 10 กุมภา เรามีนัดประชุมคอนเสิร์ตกันตอน 5 โมงเย็น วันก่อนหน้า 9 กุมภา เราเริ่มถ่าย MV ตั้งแต่เช้ายันค่ำ พี่วิยังคงเป็นพี่วิ คอยนั่งดูทุกเม็ด เพื่อให้งานออกมาดีที่สุด พี่วิโทรมาตอน 4 โมงครึ่ง ถามผมถึงไหนแล้ว เราคุยอัปเดตงานตลอดทาง เป็นสิ่งที่เราทำกันแทบทุกวัน พี่วิจะไล่ไปทีละเรื่อง ตอนนี้มีเรื่องอะไรบ้าง น้องคิดว่ายังไง น้องอยากทำไหม ในความคิดพี่ พี่ว่าอย่างโน้นอย่างนี้นะ นี่เป็นสิ่งที่ผมจะคิดถึงมาก พี่วิเป็นกระจกให้ผมเสมอ เป็นที่ปรึกษาให้กับผมในทุกเรื่อง เราเจอกันที่ลานจอดรถตอน 5 โมงเย็น พี่วิมากับพี่แตนเพื่อนสนิทพี่วิ เหมือนเดิมทุกครั้ง เราเดินไปเข้าตึกด้วยกัน ระหว่างเดินผมชวนคุยว่าคอนเสิร์ตนี้ผมอยากทำยังไง พี่วิฟัง ยิ้มพยักหน้าเหมือนทุกครั้ง พี่วิเริ่มเดินช้าลง เหงื่อออก น้องๆไปก่อนเลย เดี๋ยวพี่พักแป๊บ นี่คือประโยคประจำที่พี่วิชอบบอกผม แต่วันนี้ผมบอกว่าไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวผมไปซื้อกาแฟ รอขึ้นไปพร้อมกัน แล้วพี่วิก็ฟุบลงไปกับพื้น ผมวิ่งไปอุ้มพี่วิขึ้นมานั่งบนเก้าอี้ พี่แตนตะโกนเรียกวิวิ พี่วิมองหน้าเราสองคน เริ่มหายใจแผ่วลงแผ่วลง ผมเรียกรถพยาบาล ระหว่างรอผมร้อนใจมาก วิ่งไปดูที่ถนนตลอดเวลา แต่ละนาทีผ่านไปรู้สึกเหมือนเป็นชั่วโมง โชคดีที่มีพี่ที่รู้จักขับรถผ่านมาพอดี บอกให้ไปรถพี่ก่อน ขอบคุณพี่มากๆนะครับ ผมวิ่งไปเรียกรปภ.ตึกมาช่วยผมอุ้ม เพื่อขึ้นเบาะหลัง จากที่เกิดเหตุถึงโรงพยาบาล เวลาผ่านไปประมาณไม่ถึง 20 นาที หมอวินิจฉัยว่าพี่วิจากไป จากหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ในระยะที่ผ่านมา พี่วิให้ความสำคัญเรื่องสุขภาพ หาหมอ และพยายามดูแลตัวเองอย่างดีที่สุด ทีมงานทุกคนทราบเรื่องนี้ แต่พี่วิก็ยังคงเป็นพี่วิ ยืนยันคำเดิมว่าจะดูแลกันจนไม่ไหว พี่วิจะชอบล้อเล่นว่าฉันจะอยู่จนตายในอ้อมกอดโตนั่นแหละ พี่วิ พี่ก็รู้ว่านี่คือครั้งแรกที่ผมเจอเรื่องแบบนี้ต่อหน้าตัวเอง ไม่ต้องเป็นห่วงผมเลยนะ ผมภูมิใจมาก ขอบคุณพระเจ้าที่ให้เกียรติผมอยู่ตรงนั้นกับพี่ ดูแลพี่ ได้ส่งพี่ในอ้อมกอดจริงๆ ถ้าจะเสียใจก็มีอยู่เรื่องเดียว ผมน่าจะบอกรักพี่มากกว่านี้ กอดพี่บ่อยกว่านี้ เล่าให้พี่ฟังมากกว่านี้ บอกให้โลกรู้มากกว่านี้ ว่าพี่ดีและมีพระคุณต่อผมยังไงบ้าง ผมรู้นะว่าพี่เองก็รู้ว่าผมรักพี่ แต่อย่างว่าแค่ผมเริ่มพูดพี่คงร้องไห้ก่อนละ เซนซิทีฟจริงๆเลย นี่กลายเป็นผมนี่เองที่นั่งเขียนโพสต์ยาวๆถึงพี่ทั้งน้ำตา